สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวบล็อก ที ซี จี นะครับ Yu-Gi-Oh! นะครับ ในชุด Burst of Destiny นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดนะครับ เป็นชุดกล่องสีม่วงนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดนะครับ หน้ากล่องนะครับ เป็น Borrel Lord นะครับ ตัวใหม่นะครับ นี่กล่องแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นกล่องในกล่องนี้นะครับ ไม่ได้มีดีแค่ Borrel Lord ครับ แต่มีดีเป็น Destiny Hero ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีธีมเก่งๆนะครับ อย่าง Acacia นะครับ ที่เป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็แพงที่สุดนะครับ เป็นใบที่เป็นใบอันดับหนึ่งนะครับ แล้วอันดับสองก็เป็นใบใช้งานอย่าง Destiny Hero แล้วก็อันดับสามก็เป็น Borrel Lord ตัวนี้นะครับ แต่ยังมีธีมน่ารักน่ารักอย่างธีมเพนกวินอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามีในนี้มีอะไรดีๆบ้างนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันเลย อ่า นี่นะครับกับกล่อง Burst of Destiny ครับนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะมี ยี่สิบสี่ แพ็คนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด เก้า ใบนะครับ นี่ครับกล่องประมาณนี้เลยนะครับ Boost of Borrel นะครับ นี่ครับกล่องก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ ในการ์ดนี้นะครับ ก็จะมี ห้าสิบ Common Card นะครับ แล้วก็ ยี่สิบหก Super Rare นะครับ ก็นะครับ ในนี้มันจะมี ยี่สิบสี่ แพ็คครับ ก็อาจจะไม่ได้ Super Rare ครบแน่นอนนะครับ ก็จะมี สิบสี่ Ultra Rare นะครับ แล้วก็ สิบ Secret Rare นะครับ ก็โอ้โห ก็น่าจะไม่มีทางได้ครบแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ มาแกะกันเลย นี่แกะแล้วนะครับ มาปึ๊บ แพ็คก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใสๆ ไม่มีอะไรนะครับ นะครับ มียี่สิบสี่แพ็คนะครับ มา บีทูเปอร์นะครับ อ๋อ นะครับ ซอสโซนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นธีมใหม่นะครับ ในนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ นะครับ ธีมเพนกวินนะครับ นี่เป็น super rare นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า เล็บไทนะครับ เฮอริเคนนะครับ อ่า นี่ครับ Destiny Hero นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ใบที่ ผมอยากได้นะครับ ก็คือ Destiny Hero นะครับ แล้วก็ อ่า เล็บไทยนะครับ มี Destiny Hero แล้วก็ติซับของดาโกเมดนะครับ บีทูเปอร์นะครับ โอ้ โอ้โห นี่ครับ Rocket นะครับ หรือในซับของทีมบาเรลรอดนะครับ นี่ อาจจะดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องนิดๆนะครับ เป็น ultra rare นะครับ เป็น tuner สี่ดาวด้วยนะครับ มาไม่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เพนกวินน้อยนะครับ Transonic Bird นะครับ อ่า ไบเน็ต Punisher นะครับ นะครับ ก็มีซูชิปด้วยนะครับ ซูชิป ซูชิปฮีโร่นะครับ มาเหมือนร้านร้านซูชิชื่อดัง ปุ๊บ คิวปิพิชนะครับ แล้วก็ อ่า นี่นะครับ นะครับ ประมาณนี้ เป็นเพนกวิน เพนกวินนกนะครับ เพนกวินนก นี่นะครับ แมงแดกนะครับ แมงแดกมาใหม่นะครับ แมนอีทเดอะบักนะครับ แมงแดกจริงๆนะครับ เป็นการ์ดที่ใครๆหลายคนน่ากลัวนะครับ ผมก็กลัวนะครับ อุ้ย secret โอ้ secret เป็นซอสโซนะครับ แกนมัสโซนะครับ เซียนเจี้ยวนะครับ อะไร ชิเฉียวนะครับ ชิเฉียว อ่า ชิเฉียว นะครับ ชิ ชิเฉียว ว้า ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับ น่าจะชื่อนะ น่าชื่อเลยครับ ชึบ อุ้ย อ๋อ ไม่ โห เป็นฟลอยด์ที่แบบ นี่นะครับ เป็นฟอยล์แบบ ล้นๆเลย ผม ปึ๊บ หมาน้อยนะครับ แล้วก็นี่เพนกวินนะครับ อุ้ย อ้าว <laughs> นึกว่าอะไร นึกว่าอะไรนะ นะครับ นี่ ปึ๊บ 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 อุ้ย อ่า นี่ครับ น้องนกนะครับ อ่า เลฟติเลตนะครับ นี่ ทูชิปนะครับ แล้วเพนกวินโซเยอร์ ไอ้ไม่ใช่เพนกวินสักควายนะครับ นี่ วิมาแล้วครับ โอ้โห นี่ผมรู้เลยนะครับ Phoenix Enforcer นะครับ โอ้ นี่คือใบที่ผมต้องการ นี่มาแล้ว Phoenix Enforcer นะครับ ผมใบนี้เก่งมากครับ ใบนี้แน่นอนครับ ใบนี้ Phoenix Enforcer นะครับ โอ้ย ของจริงนะ ของจริง Phoenix En Phoenix Guy นะครับ โห ของจริง เฮ้ย อุ้ย secret อีกใบ secret ใบที่สามนะครับ ซอสโซนะครับ โมเย่นะครับ โมเย่ เอาแล้ว secret สามนะครับ อ๋อ นี่ครับ เฮ้ย ผมคิดว่ามันได้ secret นี่นะ secret แค่สองใบนะ เฮ้ย โห โกงไปแล้ว ดิสเปียนะครับ Phoenix Enforcer นะครับ เป็นใครๆก็เป็น Destiny Hero ได้นะครับ ซึ่งใครๆก็อยากเป็นนะครับ ใครจะเหลือล่ะ วิมาแล้ว บีทูเปอร์นะครับ โอ้ นี่น่าจะเป็นระดับบอสเลยนะครับเนี่ย นี่ ตัวใหญ่นะครับ สามพันทับสามพัน เลย นะครับ โอ้ อืม นี่ครับ มาเลยครับไป นี่ การ์ดฟิลนะครับ ไอ้ไม่ใช่การ์ดฟิลนะ การ์ดเวทของ ซอสโซนะครับ ผมมีซอสโซนี่ secret สองใบเลยอ่ะ เหมือนจะใกล้ครบเลยนะเนี่ย นี่ มาแล้ว โอ้โห นะเพนกวินนะครับ อันนี้เป็น Danger นะครับ มาจิ นะครับ เวทปืนนะครับ แล้วก็ซูชิปนะครับ ปึ๊บ แต่ก็ อ่า นี่ครับ ไทอานะครับ นี่ซอสโซนะครับ อย่างเท่ วิ โอ้ยนี่มันร่างสุดยอด ระดับบอส <laughs> ระดับบอสที่พัฒนาเป็นระดับบอสกว่าเดิม <laughs> อันตรานะครับ อันตรา ชื่อก็อันตรา <laughs> ระดับบอสที่พัฒนาร่างจากเป็นระดับโคตรบอส โอ้โห อย่างเท่นะ อย่างเท่จริง ทำเป็นเล่นไปนะฮะ อ่า นี่ครับ ไอซ์เจดนะครับ โอ้นี่ผมก็ลืมนึกไปเลยนะ ไม่มีไอซ์เจดด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ นี่ Destiny Hero นะครับ มาแล้วนะครับ เหลือสองซองสุดท้ายครับ และ โอ้ย ได้น้องนกนะครับ นี่ ปกติได้ secret สองใบ ได้ secret สามใบก็เวอร์แล้วครับ สำหรับผมนะ อุ๊บ โอ้นี่ตัวยิงปืนนะครับ ยิงปืน เท่ สุดๆ อ่า นี่เลย โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ซองแป๊บนะครับ ใส่ซองแป๊บสำหรับสามใบนี้นะครับ โอ้ Enforcer ต้องใส่เลยครับ มือสั่นนะครับ นี่นะครับ ก็นี่ครับ เป็นสามใบ top นะ เป็นซึ่งนี่ top ในใจผมแล้วนะครับ ก็ อันนี้นะครับ Phoenix Enforcer นะครับ โอ้ย สุดยอดนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สุดยอดไปเลยนะครับ ก็ เป็น monster ที่แข็งแกร่งนะครับ สุดยอด แล้วก็ฟอยล์สวยมากครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ